Of tonight Thailand take on the fighter from Thailand ศึกสายเลือดไทยเจอกันเองนะครับ ในการชก 5 ยกด้วยกัน มุมน้ำเงินครับจากจังหวัดยะลา Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Yala, Thailand เมฆดำ ก.กัมปนาท
เปิดรายการครับ ลุมพินี World Championship Super Champ ครับนี่คือใต้สายลุยครับเมฆดำก.กัมปนาท นักสู้วัย 22 ปีครับ จากนู่นเลยครับปลายด้ามขวานยะลาครับ
นักชกวัย 22 ปีครับ เมฆดำก.กัมปนาท วันนี้บุกเมืองกรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกับมุมแดงครับ นักชกคนนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์อายุ 22 ปีเช่นเดียวกันครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from อุบลราชธานี Thailand รถบัสปอพรภูลเยี่ยม
นักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็อย่างที่คุณเอ็มบอกนะครับซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์เลยครับแถวๆย่านราชบุรณะนี่คือรถบัสปอพรพูนยิม แม่ชื่อน่ากลัวเหลือเกินครับ วันนี้รถบัสจะเบรกแตกหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับคู่แรกของ
รถบัสปอพรพูนเยี่
เด็ดมวยเดือดวันนี้ครับ
ยม และนี่คือคู่
22 ปีเท่ากันครับส่วนสูงเนี่ย179กับ170เป็นหนุ่มจากอุบลครับสูงกว่า9เซนติเมตร ประสบการณ์ก็ใกล้เคียงสูสีครับ มีแค่ส่วนสูงนี่แหละที่เห็นชัดหน่อยครับ อ่ะใต้กับอีสานครับ
5 ยกนะครับคู่นี้ โอ้ขยับมาแล้วครับเมฆดำครับจ้วงหมัดขวาไปก่อนครับรถบัสยังเฉยๆครับยกกาดสูงๆรอครับมีดีดแข้งซ้าย ทักทายครับเบาๆตามทรงตามสไตล์เลยครับมวย5 ยก ยก 1 2นี่อาจจะต้องถามใจดูทิศดูทางมองตากันไปก่อนครับ 3 4นู่นเลยครับถึงจะออกรถออกชาติ มีขยับแข้งซ้ายตลอดครับถีบซ้ายไปครับเมฆดำ ทำลายจังหวะรถบัส
รถบัสก็ ปกตินี่เป็นมวยเข่านะครับ แหมยกแรกๆก็ยังไม่รีบครับ ดูจังหวะไปก่อนครับ เมฆดำก็มี footwork ครับสับล่างครับ
โอ้โห
มอนยันหลักครับทีไปเต็มหน้าอกเลยครับเมฆดำ
ถือว่าเป็นลูกแก้ลูกกันนะครับเป็นลูกไม้มวยไทยนะครับทำให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะแข้งซ้ายไปเลยครับเมฆดำ
รถบัสก็ค่อยๆเลาะ ค่อยๆขับเลียบค่ายมาเรื่อยๆครับ อย่าเผลอแล้วกันครับเมฆดำครับ
แต่ตอนนี้ยังเป็นเกียร์หนึ่งอยู่นะครับรถบัสครับ
อ่ะสับ
ยังออกตัวอยู่
เมฆดำก็สับไปก่อนครับพับในไป อ่ะโอ้ชักแรงขึ้นครับ
โอ้ แหมสามป้าบแล้วครับสี่ป้าบแล้วครับ
รถบัสบอกแค่นี้เฉยๆครับ ไม่สะเทือนครับอ่ะ ยังเข้าไม่ถึงครับ อ่ะคออยู่ไหนมาไล่แขน
โอ้มีศอก โอ้ดูจังหวะกดแขนครับ
โกง อุ้ย ไล่แขนสอดแขนรัดได้แล้วครับยังตีไม่ได้ครับ โอ้เมฆดำแกก็ยังจุกจิกจุกจิกอยู่ครับป้องกันตัวได้ดีครับ
ยังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่นะครับ ทำให้จังหวะของรถบัสนี่อาจจะยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ โอ้กระโดดเข่าลอย
เมฆดำก็ถีบซ้ายยันเอาไว้ก่อนครับ
ต่างคนต่างรอจังหวะครับขยับครับยับซ้ายครับเมฆดำ ขวาคอแล้วครับหาหัวหาตัวอยู่ไหน แก้ได้ดีครับ ฮุกซ้ายลำตัว
โอ้ย โอ้โหตีถึงหน้าเลยครับรถบัส โอ้
เข่าแหลมจริงๆ
ยาวซะด้วยครับ รถบัสขบวนนี้ครับคันนี้ครับ <laughs> ช่วงยาวจริงครับ
พยายามจะต่อยหมัดนะครับเมฆดำครับ อัปเปอร์คัตก็ไม่ถึงหมดยกซะก่อน
ยกแรกผ่านไปครับ ก็ยังหาจังหวะตีไม่ได้ส่วนเมฆดำครับก็ เราะเล็มไปเรื่อยดูนี่ครับถีบเข้าไปเต็มพุงครับ โอ้ถ้าไม่มีเชือกกลั้นนี่ ตกเวทีได้เลยครับ
แข้งขวาดีครับรถบัสครับช็อตนี้เจอเมฆดำถีบสกัดไว้
จะสับศอกครับ ไม่ถึง อ่ะยกสองครับ ใส่หมวกกันน็อกเดินเข้าหาแล้วล่ะครับรถบัสเอาเจอศอกเมฆดำ
โอ้โหแข้งขวาดีครับรถบัสตอนนี้เริ่มเดินแล้วครับโอ้โห
นี่ครับเริ่มจะแหม่เพิ่มเกียร์เพิ่มคันเร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วครับรถบัสคล้องตี
แต่เมฆดำนี่ก็ถือว่าโต้ได้สวยนะครับ จังหวะออกแข้งขวา
เมฆดำครับเด็กยะลาแต่มาซ้อมที่ฉะเชิงเทราครับอยู่กับท่านนายกกัมปนาทครับ
เร่งเดินเข้ามาครับรถบัส ยังพลิ้วนะครับเมฆดำครับ ก็รู้เลยครับเมื่อไหร่ที่ให้รถบัสคล้องคอได้นี่มันอันตราย ถีบซ้ายยันไว้ครับสกัดไว้โอ้โห
โอ้ยหมัดสวยครับ โอ้รถบัสเดินทื่อๆเข้าไปนี่โดนหมัดได้ครับเนี่ยครับ
จะไปคล้องคอดื้อๆนี่เมฆดำบอกไม่ได้นะครับมันต้องมีของแลกเปลี่ยนครับ
ต้องฝ่าดงกำปั้นของเมฆดำเข้าไปให้ได้ครับ แกก็ยังไม่เปลี่ยนแผนเลยครับรถบัสครับ
โอ้ยปักศอกครับโอ้โหสวย
แข้งขวาหมัดขวาสวยครับเมฆดำ เอ้าโอ้รถบัสตีคืนด้วยเข่าซ้ายครับ
เริ่มสวมวิญญาณมนุษย์ไม้แล้วแหละครับรถบัสครับยกกาดสูงๆแล้วก็เดินทื่อๆเข้าไปเลย โอ้1-2ครับเมฆดำสวยครับงัดอัปเปอร์คัตฟันศอกไม่ถึง ไต่พับในดีครับ ขยับมาโอ้ยหวดพับนอก จะคล้องตียังไม่ยังหาคอเอาเจอเลยครับ
ครับได้แล้วครับเสียไปหนึ่งจึกแล้วครับรถบัส อีกทีครับ อ๋อขยมขยมตีอีกเอาเมฆดำยังไงครับ
โอ้เสียงเชียร์จากมุมเริ่มจะมาแล้วครับ
โอ้เป่าปากเลยครับเมฆดำครับอ้าวโดนอีกแล้ว รัดมาสามเหลี่ยมตี โอ้ยต้องเอี้ยวตัวหนีเมฆดำ โอ้ย
โอ้เริ่มมาแล้วครับอาวุธถนัดของรถบัสครับ เมฆดำโอ้โหเข่าลอย
โอ้ยเอาอีกทีครับโอ้ยเมฆดำอ้าวแม่เสียหลักไปหน่อยครับ
โอ้หายใจยาวเลยครับเมฆดำกอกัมปนาทครับเจอเข่าไปจิ้มขวาลำตัวครับเอาเล่นงานลำตัวคล้องคอไม้ครับรถบัสพลิกมา เมฆดำชิงตีก่อนครับรถบัสโอ้จะเสียบถึงอกเลย แต่ก็ดื้อนะครับเมฆดำครับพยายามเอียงตัวหนีครับ
โอ้โห สองยกผ่านไปครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับศึกของหนุ่มจากอุบลกับหนุ่มจากยะลาครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่ครับ จังหวะต่อยหมัดของเมฆดำครับ แล้วก็ตามด้วยแข้งขวา
แข้งขวาเต็มๆครับเมฆดำ
โอ้ยศอกซ้ายแล้วก็จับโยนเข่าเนี่ยครับรถบัส
ยกที่3ครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับคู่นี้ต่อยกัน5ยกนะครับ
แต่จะครบ5ยกหรือเปล่านี่สิครับ น่าสนใจครับ
โอ้แรงขึ้นมาแล้วครับรถบัสปอพรพูนยิมครับคล้องมาตีครับเมฆดำก็สู้ครับยังเป็นช่วงต้นยกอยู่อ่อนลากมาลากมา
กดกดกดตี
โอ้หาเหลี่ยมหามุมครับเจอไหมเจอไหมเจอ
โอ้โห
โอ้ดูแล้ววงในนี่รถบัสแข็งแรงกว่านะครับมาอีกแล้ว
นี่ครับ โอ้เมฆดำต้องถอดหัวหนีให้ได้ก่อนครับ คือไปสู้วงในเนี่ยตัวเองเสียเปรียบครับเพราะว่าสั้นกว่าครับ นี่ครับ
โอ้ตีหน้าตีกลางตีหลังนี่ตีเรียบเลยครับรถบัสครับ โอ้โหตีเข้าหน้าท้องอีกแล้ว
เมฆดำต้องแหมล็อกไว้ก่อนนะครับล็อกล่างนี่แหละครับช่วยได้ครับ
ไต่ซ้ายสกัดครับ อยู่ไม่อยู่ครับ
เอ้า มีศอกงัดด้วยครับเมฆดำอ่ะ เขาบอกมวยเข่าต้องแก้ด้วยศอกครับ
โอ้ถึงตัวนี่ตีแหลกจริงๆครับ รถบัสปอพรพูนยิม แทงเข่าซ้ายโอ้โหแทงสวนครับ
โอ้สไตล์ของรถบัสนี่ไม่มีอะไรต้องคาดเดาเลยครับ ทื่อๆตรงๆนี่แหละครับ
ไต่สกัดมาครับเมฆดำครับ ไต่สกัดมาแข้งขวาหมัดซ้ายงัดศอกขวา เนี่ยพอรวบก็เป็นเขตแดนของรถบัสนี่เลยครับ
โอ้เมฆดำก็พยายามจะตีสู้ตีสวนนะครับแต่เข่าของรถบัสมันยาวกว่าครับ
มีงัดศอกซ้ายครับ
เนี่ยครับยุทธวิธีนี้ครับสู้กับมวยเข่าครับเอาศอกมา
แทงเข่าขวากดมาตีโอ้ตีเข้าหน้าเลยครับลูกนี้
โอ้แกก็ตีได้หลากหลายท่วงท่าจริงๆครับรถบัส
โอ้ยลูกนี้ครับไต่สูงครับถึงตัวเลยครับรถบัสครับตี โอ้แผนการไม่มีอะไรมากครับคล้องตีคล้องตีครับ
โอ้ นั่นแหละครับรู้ทั้งรู้ครับเมฆดำ โอ้จะแก้อย่างไรครับโอ้รัดเป็นงูเหลือมเลยครับ โอ้ย
โอ้โหทีมงานบอกเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วครับต้องตีแล้วครับ
โอ้ย มีงัดศอกสวยครับ โอ้แต่รถบัสนี่แก สวมวิญญาณงูครับรัดอย่างเดียวครับหมดยกก่อนครับ โอ้ยกสามนี่ บี้วงในอย่างเดียวเลยครับ
ไปดูครับไฮไลท์อีกครั้งหนึ่ง โอ้วงในของรถบัสยกนี้ถือว่า ทำเอาเมฆดำนี่อึดอัดเลยครับ นี่ครับโอ้โหแก้ด้วยศอกครับโดนครับ แม่แต่พอเข่า นี่ครับขวางหน้าตีนี่ยกก่อนเลยครับรถบัสครับเต็มๆครับ
ก็ขายาวกว่าครับก็ได้เปรียบแบบนี้ยกที่4ครับยกนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูกันต่อเลยครับ
จิ้มลำตัวครับเมฆดำโอ้ยต่อยขวาลำตัวเอาลำตัวยัง
เอายังไง
ไงรถบัสโอ้โห
โอ้ย
เบรกแตกซะแล้วครับรถบัสครับ
โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ
โอ้ทีมงานอุตส่าห์บอกเบิดแล้วเบิดแล้วครับกลายเป็นเบิดซะเองครับ
โอ้โหโดนลำตัวเข้าไปครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับว่า ทำไมถึงรถบัสยางแตกเบรกแตกครับดูภาพช้าครับลำตัวหนึ่งหมัด ศอกที่ขมับเนี่ยครับ
โอ้แล้วหมัดนี่ต่อยสุดๆจริงๆครับเต็มสันหมัดแล้วก็ศอกด้วยนะครับ
มาน่าจะไม่ทันได้เกรงลำตัวครับ จุกครับศอกเนี่ยครับปิดงาน โอ้ยเหลือเชื่อครับกลับมาเฉยเลยครับเมฆดำ
แม่ปลายยก3นี่เหมือนจะเอาอยู่เลยนะครับเมฆดำ
The
กกัมปนาททางด้านของรถบัสครับ
winner by TKO goes to Blue Corner.
แล้วก็เป็นเมฆดำกอกัมปนาทครับหนุ่มยะลาครับแม่ชนะน็อกไปได้ในยกที่4ครับ